ep สอง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิปสีเทวา นารายปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทาภูตุง คังคาจะสพรัมมชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณี อุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัย นิไลไสเสนะมะลุราชพละ นะละชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมภีนาเคทะนาคีปีศาจภูตะกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตา ชัยยะชัยยะจันทิจัมปาทินาคะกุละคันโทก ชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุลง สุกะละภุชงสีหพยคาทิมปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขีชีวี ชัยยะชัยยะธรณิตะเลสทาสุรัญสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัชยาภควเค ชัยยะชัยยะวรุณยเข ชัยยะชัยยะรักขเส สุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมมะ พัมเมน ทักขณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรมหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรูปักโขจันทิมาละวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะ อัคคีวายโยจะปาชุนโห กุเวโรทัตตรัตถโก อัฏฐาวะเส มหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชัยยะรามโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทมะปโมทิตา ชัยยะตถาธัมมะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทจะ ปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน พุทธชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพัมมะคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเกสีเสวทวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุจิตัง สุขโนสุมุหุตโตจัสุวิถังธัมมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐ สัทธา สุขิตาวิรุหาพุทธศาสเน อโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสสมิง ฐาเนอธิขตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนลกา มโนลถายุตกาเล ปวัสสันตุวัสสัง วัสสาวะลาหกา โลคาจุปันทวาเตสังนิวาเลนตุ จะสัพพทากายาสุขัง จิตตสุขังอรหันตุ ยะถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเน อนากะปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภัททันเตติ เตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌันติอภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวา อาจิกขติ อาจิกขติเทเสติ ปัญญปัปเปติ ปัฏฐเปติวิวะระติ วิภชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา ทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌันติอภิสเมนติ อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวะรติวิวะคัจฉติ อุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสัมเมนติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวะรติวิวะวิภชติ อุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปะปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิญจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้ ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรันตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ อจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าเขา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน อุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพัง อันตรายอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปาสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสาเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหัง มะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดยังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภะเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโภนโต เยเทวาอัสมิงฐาเน อธิขตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอนิจญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสมาตินัง สมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกะโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสารา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมทาราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจา อัมเหรักขันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเน สัมมาทาลังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอรัชชัง นิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขัปปัตตาจะนินทุกขา ภยัปปัตตาจะนิมพยาโสกัปปัตตาจะนินโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภพัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพาพุทธานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดา อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ